โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ไร่สามตุลารีสอร์ทนะครับทุกคน ก็ จะมองเห็นภูผาม่านเนาะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นภูเขา เขาบอกว่าตอนเช้าๆก็จะมีหมอกนะ จะมีแค่ช่วงไหนผมก็ไม่รู้กัน เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะเนี่ย ที่เราได้ก็จะเป็น บ้านแรกเลย บ้านหลังหนึ่งเลย บ้านตุลาหนึ่ง ภูผาม่านนะครับทุกคน ก็โอเคนะ ที่นี่ เดี๋ยวไปดูในห้องกัน ก็จะเป็นบ้านยกสูงครับทุกคน ก็สามารถมาจอดรถข้างๆ บ้านได้เลย สำหรับราคานี่เท่าไหร่นะ
ไอเนี่ยเหรอ
เออ
คืนละหนึ่งพัน
คืนละหนึ่งพันบาทเนาะ จะมีแอร์ แต่เขาไม่มีอาหารเช้าใช่ไหม
มีมี
มีแล้ว มีอาหารเช้าไปด้วย มีการน้ำร้อนให้ด้วยนะ เนี่ยแถวๆนี้ก็จะมี ร้านอาหารเป็นคาเฟ่เนาะ
นี่ถือว่าถูกที่สุด
อ่า ก็ถือว่าโอเคนะ ข้างหลังนี้ก็จะมีพื้นที่โล่งๆอยู่นะ เหมาะสำหรับที่เรามีหมามีแมวนะ อ่า นี่น้องแมวเราก็ทำอะไรอยู่เนี่ย เข้าห้องน้ำเหรอ เออ บรรยากาศในห้องก็จะ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นเตียงแบบไม่ใช่เตียงนะ ก็จะเป็น กับพื้นเลยนะ เป็นแอร์ ก็คือห้องน้ำ ที่นี่คือประตูก็จะเป็นประตูเลื่อนนะครับ อ่า ห้องน้ำก็ สำหรับคนที่ตัวที่สูงมากๆก็จะแบบ ไม่ไม่ค่อยพ้นนะเห็นไหม ขนาดผมสูงแค่ร้อยเจ็ดสิบนะ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ถ้าคนสูงกว่าผมก็อาจจะต้องนั่งอาบน้ำมาแล้วกัน <laughs> ก็โอเคนะ จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะ สะอาดดีครับทุกคน แต่กว้างกว้างกว่ากว้างกว่าที่เราเคยไป พักกันที่ทั่วๆไปนะครับทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตู้เย็นให้ด้วยเนาะ มีแก้ว มีกาแฟ มีอะไรให้ด้วย สำหรับ เป็นอาหารก็เขาก็จะมีเมนูให้อยู่นะ ก็ สามารถอันนั้นได้นะ มาดูละไปเมนูมันอยู่ไหนนะ มีหมูกระทะ มีอะไรพวกนี้บ้าง นี่ก็จะเป็น Wi-Fi เป็นอะไรพวกนี้ เออ ก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจก แต่ว่าประตูมีลายรูอยู่นะ ก็โอเค อ่าสำหรับ ระเบียงตรงนี้ก็นั่งสามารถมองเห็นภูเขาด้านหลังนี้ได้เต็มๆ ตอนเย็นๆเราสามารถไปนั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาในทางเพจเขาก็ได้นะ ไปสามตุลา รีสอร์ทเนาะบ้านพัก โอเค ประมาณนี้นะครับมาจอดรถข้างๆในได้เลยครับ ที่นี่ก็จะเป็นวิวตอนเย็นๆจาก ที่เรามาพักตรงคืนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดู อยู่ข้างบนนี้ดูกันนะว่ามันจะ สวยไหมเนาะ ตรงนี้ก็มันคล้ายๆเป็นสกายวิวนะ ก็น่าจะมากางเต็นท์ได้อยู่นะตรงข้างบนนี้ก็ไม่ทราบว่ามันกางได้หรือเปล่านะ แต่ตรงนี้มันจะเป็นที่นั่ง ชมอยู่ ด้านหลังนี่เลยนะครับ ก็สวยนะทุกคนตอนเย็นๆเห็นไหม วิวภูเขาด้านหลังนี่ จริงๆมันก็มีไม่เยอะหรอกนะภูเขามันมีอยู่ลูกเดียวนี่แหละนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะข้างล่างก็จะมีคนมากางเต็นท์กันอยู่ แต่จริงๆบ้านพักจะมีหลายหลังอยู่นะ ก็ฝั่งนั้นก็อีกก็สองหลังใช่ไหม ทางเรานี่ก็นี่หลังนี่หลังหนึ่งนะก็ หลายอยู่ครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันอยู่นะ ถ้าเป็นห้องที่เป็นปูนฝั่งนั้นก็จะแพงกว่าหน่อยนะ อย่างที่เราพักกันอยู่ตรงนี้เป็นบ้านไม้นี่ก็คือแบบ คืนละพันห้านะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับทุกคนก็จะมีอยู่สองร้านนะ อ่าร้านซ้ายมือนี่ก็คือภูผาม่านร้านวิว แล้วที่มีลูกโป่งขวามือนี่ก็คือแบบ เป็น ชื่ออะไรนะฮักผาม่านอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือร้านหมูกระทะนะที่มันดังๆกันนะที่ขับรถกันอยู่ใน โซเชียลใน TikTok ในเพจอะไรทุกวันนี้นะครับ สวยมากจริงๆทุกคนเนี่ยจากที่ผมมองนี่นะแต่จริงๆไม่ใช่ จากที่ผมพักนะเนี่ยที่ผมพักอยู่ตรงนี้บ้านพัก เดี๋ยวเราไปดูจาก ห้องพักของเรานะ จะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคมาทุกคนเรากินหมูกระทะกัน ไม่ใช่หมูกระทะนะนี่เป็นเกาเหลากระทะนะ <laughs> ซึ่งเกาเหลามาไม่หมดก็เลยเอามาทำเป็นน้ำซุปเดี๋ยวเราก็ใส่หมูเพิ่มแล้วกันแค่นั้นแหละนะ ก็ เราไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านเขาที่นู่นนะว่ามันดูท่าทางแล้วคนมันเยอะมากเลยผมว่า ไม่น่าจะมีที่นั่งแล้วแหละนะก็เลยแบบว่าเออ ให้เขานั่งกันไปเนาะเพราะว่าเราอยู่จากนี้เราก็มองเห็นเขา ก็ได้ เห็นวิว ได้ฟังเพลงแบบเขาอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งที่หน้าร้านแค่นั้นเอง เริ่มมืดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวด้านหลังนี่ดิภูเขาสวยมาก นี่ทุกคน อาหารเช้ามาแล้วนะเป็นข้าวต้มนะครับทุกคนว้าว น่ากินจังมันจะมีปลาโก้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากินอาหารเช้ากันก่อนนะ เดี๋ยวก็จะเดินทางต่อไปที่ เชียงคานนะครับทุกคน จากนี้ไป อำเภอเชียงคานก็ แค่ร้อยหกสิบกว่าโลเองนะครับทุกคนก็ขับรถอยู่ประมาณเกือบเกือบสามชั่วโมงเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปถึงกันที่นู่นกี่โมงนะแต่เราต้องออกสายๆหน่อยเพราะว่าที่นู่นอะ ห้องพักที่นู่นอะเข้าได้บ่ายสองนู่น <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกจากนี้ไปแล้วก็ ไปหาแวะตาม คาเฟ่บ้างอะไรบ้างไป ที่สกายวอล์คเชียงคานกันก่อนนะแล้วไปเข้าที่พักนะครับ อาจจะไปพักกันที่เชียงคานสองคืน นะ โอเคไปดูบรรยากาศเชียงคานช่วงปีใหม่นี้นะคนจะเยอะขนาดไหนโอเค โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาถึงกันที่สกายวอล์คเชียงคานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จอดรถอยู่นะครับ เดี๋ยวจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปซื้อตั๋วแล้วก็นั่งรถขับขึ้นไปนะครับเราไปดูกันว่าท่านละเท่าไหร่นะครับ โอเคအခုဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ Skywalk ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီเชียงคานကိုရောက်နေပါပြီနော်အဲကျွန်တော်အခုတော့ကားရပ်တဲ့နေရာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကားရပ်ပြီးတာနဲ့ကျွန်တော်တို့လက်မှတ်ဝယ်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကားနဲ့တက်သွားရမယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်နည်းနည်းလောက် โอเคကျွန်တော်တို့လိုက်ကြည့်အောင်ပေါ့နော်တယောက်ဘယ်လောက်လဲတော့မသိဘူးပေါ့နော် โอเค ไป นี่เป็นสกายวอล์กอ้าวมองไม่เห็นหน้าเลย <laughs> ไปไปดูทางขึ้นเป็นยังไงภูเขาตรงนี้สวยมากเลย โอเคมาถึงแล้วนั่งรถมาแป๊บเดียวโอ้ตรงนี้บรรยากาศเย็นเลยอะ เราไปดูแต่คนเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สวย ไป let's go
เฮ้ย รองเท้าเอามาปัดจมูก
นะ ไม่ออกมาละ ค่า ค่าขึ้นที่นี่เท่าไหร่นี่คนละเท่าไหร่
คนละหกสิบบาท
อ๋อคนละหกสิบบาทอันนี้คือพร้อมค่ารถเลยใช่ไหม
ขึ้นลงใช่ไหม
โอเค โอ้ตรงนี้ก็สวยแล้วเห็นไหม อะไรจะซื้อป่ะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อไหว้พระ
คนละสอง อืม จับตั้งไปลูกสองอันครับ อืม ทำบุญแล้วแต่ จ้าแล้วแต่ศรัทธาจ้า แซดแซด
โอเค อันนี้คือแล้วแต่ศรัทธาเนาะทำบุญ
อืมคนคนละคนละสองใช่ไหมคะ
คนละอันหรือคนละสอง เราต้องไปไหว้พระตรงนี้กันก่อนใช่ไหม ฮอลล์เดอร์สกายวอล์กโอเค ไปไปถ่ายกับป้ายนี่ก็ได้นะ
ไม่อยาก
อ่า
นี่ถ่ายรูปกันลูก บี้
โอ้ ตอนนี้ก็ใส่รองเท้า เสร็จเรียบร้อย ไอ้นี่ต้องใส่ปะเนี่ยฮะ
สี่คู่เลยไง
<laughs> โทรศัพท์ตัวเองจะลืมนะ ไปเราดูตรงนี้กันก่อนนะตรงนี้สวยมากเลย
รองเท้าสกายวอล์กนะคะสวมทับรองเท้าได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะ
ไปเราขึ้นไปบนสกายวอล์กกันดีกว่า
ตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
นะ ไปไปดูบนสกายวอล์กกันดีกว่า
จุดรองเท้านะคะจะอยู่ที่ข้างเต็นท์กองในการค่ะจะมีถังสีแดงอยู่นะคะ
ทะเลหมอกนะ
และจุดหนึ่งจะมีถังสีดำก่อนขึ้นรถรับส่งค่ะ สามารถนำไปคืนตรงจุดนั้นได้เช่นกันค่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่นะ ไปเราเข้าไป โอเค
ดูให้เราเดิน ได้ไหวไหม
เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไหวไหมแม่
แม่จับเราอยู่ที่เต็มมือเด้อ
ไปทุกคนเอาไปดูตรงนี้สวยมากเลย เห็นไหม โอ้สุดยอด แต่น้ำเยอะเลยแต่สูงมากนะ อืม นี่เป็นแม่น้ำโขง
รองเท้าสกายวอล์กนะคะสวมทับรองเท้าได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ และจุดหนึ่งจะมีถังสีดำก่อนขึ้นรถรับส่งค่ะ
เสียว
สามารถนำไปคืนตรงจุดนั้นได้เช่นกันค่ะ
ว้า อืม ฝั่งนั้นคือเป็นฝั่งลาวนะ ไปดูตรงนี้กัน ตอนนี้แหละนะจุด กลางเนาะ อ่า ตรงนี้สวย ตรงนี้เป็นจุดกลางเนี่ย นะ
เดี๋ยวเย็บนั่นเถอะเย็บไปยัน
จริงๆนะมันสูงมากเลยนะ นี่เออถ้าเกิดว่าน้ำมันขึ้นมาถึงนี้ก็จะเสียวกว่านี้นะแต่นี่น้ำมันอยู่ข้างล่างนู่นแหละ
ช่วงเย็นน่าจะสวยนะเนี่ย
อืม นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาวนะ ที่เห็นเป็นบ้านเป็นช่องอย่างนี้นะ โอ้ นี่คือแม่น้ำโขงเนาะ โอเค
นำไปคืนตรงจุดนั้นได้เช่นกันค่ะ รองเท้าสกายวอล์กนะคะสวมทับรองเท้าได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าออกนะคะตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
นี่ที่ก็เป็นลาวนะอันนี้เป็นหมู่บ้านลาวนะครับทุกคน นี่เป็นหมู่บ้านลาวนะเนี่ยที่มองเห็นอยู่เนี่ย โอเคไปทุกคน เราก็ไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ ไปเข้าที่พักกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้ไปเดิน ถนนคนเดินกันนะครับ สวยมากนะ
ให้ทราบว่าเป็นการออกแบบมาวิศวกรเพื่อรองรับแผ่นดินไหวค่ะ
ไปเราไปดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะเนี่ย
ใครที่กลัวความสูงนะคะพยายามอย่ามองลงด้านล่างนะคะ
โอ้ย ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยจากนี้มองไปเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย
ให้ท่านมองดูทัศนียสถานที่รอบๆบนสกายวอล์กหากท่านมองลงไปด้านล่างทำให้ท่านเกิดอาการหน้ามืดได้
เห็นไหม นี่จุดที่เรานั่งพักนี่ก็สวยแล้วนะจริงๆตรงนี้เย็นเลยอ่ะ อันนี้คือเป็นฝั่งไทยเนาะโอ้โหบิน
อาหารและเครื่องดื่มนะคะรบกวนมาฝากไว้ที่กองไปกลางก่อนค่ะ
สวนกล้วย สวนกล้วยสวนกล้วย
เราไม่อนุญาตให้ท่านนำอาหารและเครื่องดื่มของตัวเองเข้าด้านในสกายวอล์คค่ะ
โอ้สวยนะทางนี้ก็สวยแล้วนะใช่ไหม นี่จริงๆทางที่เราขับรถมาฝั่งนู้นนะ
รองเท้าสกายวอล์กนะคะสวมรองเท้าของท่านได้เลยค่ะไม่ต้องถอดรองเท้าท่านออกนะคะจะเก็บรอยต่อที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
ไปเรานั่งพักกันตรงนี้กันก่อนนะครับ สวยมากเลยอ่ะ ถึงแล้ว
ใจเข้าชมปางช้างไหมคะ สนใจลงได้ค่ะ ปางช้างนะคะ สนใจไหมคะ ปางช้างค่ะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินถนนคนเดินเชียงคานกันนะครับตอนนี้ก็เริ่ม เปิดไฟแล้วนะ ตรงด้านหน้าห้องเห็นเขาเริ่มเปิดไฟแล้วแต่ว่ายังไม่มืดหรอกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานดูกันนะครับ ยามเย็นนี่สวยมากเลยนะดูดิท้องฟ้ากับ แม่น้ำอ่ะ ฮะ
ขี่ไปก่อนนะถ้าเกิดไม่ไกลมาก
โอเคได้ไปเอาปั่นจักรยานเล่นกันตอนเย็นๆเพราะคนเยอะพอสมควรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักเท่านั้นนะ ก็นี่เป็นร้านอาหารอะไรยังไงวะเนี่ย เป็นบ้านพักเหมือนกัน บ้านต้นของ จะเริ่มอาหาร อ๋อตรงนี้สามารถลงไปได้ใช่ป่ะ โอ้ตรงนี้สวย สามารถลงไปตรงนี้ได้ ไปเราไปดูกันตรงนี้นะ ที่เขาบอกว่าถนนคนเดินมันอยู่ตรงไหน เราไปดูกันเลย ครับ นี่ตรงนี้แหละจุดไฮไลท์นะที่ว่า ถ่ายรูป
จอดจักรยานไว้ตรงนี้นะ
อ่าโอเคได้ จอดได้ตรงนี้เลยก็ได้มั้ง ได้ไหมมันจอดได้ปะ คนเยอะมากเลยไปเราไปดูดิเราไปหาอะไรซื้ออะไรกินกันดีกว่า ของปิ้งของย่างเยอะมาก
ไปด้านนี้ก่อน
ไปด้านนี้ก่อนโอเคเลี้ยวซ้ายก่อน แล้วตอนนี้เขามีนั่นเลยนะ ไม่ต้องแล้วห้อยคอไว้ดีกว่า
คุณยายไม่เลี้ยงหรอ ยายเลี้ยงโอ้ข้างผิดข้างก็คือไก่
โอ้ แล้วตรงนี้สวยนะเนี่ย ของ เข้าขายนะ เสื้อผ้านะ สวยมากทุกคน แต่คนก็เยอะพอสมควรนะ สามร้อยเก้าเก้า ที่ข้างในร้อยเก้าเก้า เอาไหมอันละสิบบาท ซื้อห้าแถมหนึ่ง สวยดีนะ เอาไหมอันละสิบบาทเอง
เอาไปทำอะไร
ก็ของขวัญไงของที่แบบว่าของฝากอะไรพวกนี้ กระเป๋าสวยนะ เฮ้ย <laughs> เออ แต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว แต่นี่ชาวบ้านเราเยอะ โอ้อันนี้เข้าใจทำมากเลยนะ เห็นไหม รากไม้นี่เข้าใจทำจริงๆเลยนะ สุดยอดอ่ะ เออเสื้อสวยนะ ลายลายแบบนี้สวยอยู่นะ ชอบไหม กางเกงอะร้อยเจ็ดเก้านะ อ่าอันนี้ก็เป็นของยำนะมีกุ้ง มีปู
อยากกินอะไรตัวเอาเลยนะ
อืมเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะ เออ ข้างในนี่เบียร์ลาวเยอะมากขวดละแปดสิบบาทนะขวดเล็กนะ เออมันก็มีหลายราคาขวดละร้อยก็มีร้อยยี่ก็มี เขาบอกอร่อยเดี๋ยวกลับมาก่อนค่อยลองดู ครับ
พาแมวมาเดิน ถ้าเดินออกจากซอยตรงนี้ก็น่าจะได้นะ
ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้ก็เป็นร้านอาหารละ ให้แบงค์ยี่สิบ อืมอันนี้เป็น คือ
อันนี้อันนี้ติดรถได้ไหม อันนี้อันนี้ติด
ได้ได้ติดได้ในนั้นมีที่วางไง
เออ
เอาไหมเอาไหมอะไรยี่สิบห้าบาท
ที่เสกเหรอ
แต่มันเป็นโฟมนะที่อ่อน
เดี๋ยวเราเดินดู เดี๋ยวเขาพักกลับมา
ๆโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดู อะไรยี่สิบห้าบาท นี่คืออะไรเห็ด เห็ดใหญ่มากนะ ขนมน่ากินมากเลยนะ
เราเดินดูก่อนเนาะเราขับขับเราค่อยนี่ไหม
เออเดี๋ยวเราไปซื้อ อันนี้ทำเยอะง่าย นะ เออเออใช่ไหม ไข่ปาล์ม
กินไหม หรือว่าเอาเลยเอาเลยไหม ตัวตัวเอาเองเลยใช่ไหม
ลองกินดูลองกินดู
ใส่ถุงไปก่อน
อ่าใส่ถุงไป อันนี้ก็เป็นร้านอาหารเนาะ โอ้ လူကတော့တော်တော်များတယ်နော်ချီပဲဈေးอ่ะ
ถ่ายถ่ายไว้ก่อนถามลูกพี่ว่าเอาไหม
อ๋อ อันนี้คือ
ใช่ใช่ตัวเอง
เป็นเหล้าอ่ะ
เล่าข้าวอ่ะตัวเองสาโทนั่นแหละ
เออ
ไหวปะไหวปะ
เหล้าข้าวอ่ะร้อยห้าสิบนะ เป็นใครเป็นองค์เนี่ยนะถ้าองค์ใหญ่ต้องสองสองร้อยนะ
หรอ
เออไอ้นู่นสองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
ตำอะไร ตำน้องแดง
ปูปลาร้าไหมหรือว่าเอาอย่างเดียว
ตำดองแดง
เม็ดกระถินไหมคะ
คะ
เม็ดกระถินไหม
แม่กระถิน ไม่เอาดีกว่าพี่
ใส่ถุงใส่ถ้วยคะ
ใส่ถุงไปค่ะ
เอาถ้วยด้วยไหม
มีถ้วยแถมไหม เอา
แถมค่ะ
พี่ตำตำลาวไหม
ร้านนี้แถมผักแถมถ้วยค่ะ
ค่ะตำตำลาว
ร้านนี้แถมผักแถมถ้วยนะผักก็แถมนะคะ หยิบได้เลยนะคะ
พี่ตำลาวกับปูปลาร้าเหมือนกันไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
สดชื่นนะคะ ตอนนี้ใกล้ร้านแก้เผ็ดได้ดีเลย ใครไม่เคยทานมาเชียงคานครั้งแรกมาซื้อไว้ทานถ่ายรูปเช็คอินได้นะคะไปดูก่อนได้ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่สี่สิบบาทเนาะ
ชุดละสี่สิบบาทค่ะ